แต่พอมาเป็นแบบนักกีฬาสำคัญที่สุดคือข้างในการทานอาหาร nutrition ต่างๆ องค์ประกอบทุกอย่างเราต้องเปลี่ยน ต้องจัด nutrition ให้ดีว่าตื่นนอนมาปุ๊บฉันทานอะไร ก่อนเข้านอนทานอะไรวันหนึ่งทานอาหารกี่แคล ซึ่งมันต้องเน้นไปหมดไม่ว่าจะเป็นโปรตีนแคลเซียมคอลลาเจนยกเป็นนักกีฬาไตรกีฬานะ คือการว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่ง ก็คือทำทีละอย่างติดติดกัน เช่นว่ายน้ำเสร็จปุ๊บ 3.8 กิโลเลยนะคะ แล้วก็มาปั่นจักรยานอีก 180 กิโลแล้วก็ลงไปวิ่งอีก 42 กิโล
ในวันเดียวอะน้องหนิง
ในวันเดียวค่ะ
15 ชั่วโมงอะหนิงทำติดกันเลย
ใช้เวลา 15 ชั่วโมงค่ะ
เดียชอบวิ่งมากค่ะพี่ย่า แล้วก็วิ่งแบบกลางแจ้งกลางแดดไปวิ่ง full marathon 42 กิโล
เฮ้ย
วิ่งไปที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศเดียไปมาหมดแล้ว หรือว่าวิ่งวิบากวิ่ง trail ในป่า แข่งสปาร์ตัน
เราจะออกกำลังกายแล้วต้องดูแลตัวเองไปด้วย พอมาเป็นนักกีฬาสำคัญที่สุดคือข้างในโยแนะนำคอลลาเจนก่อนคอลลาเจนที่โยเลือกโยเลือกชาเม่
ออกกำลังกายเชียร์หนักอยู่แล้วเรื่องการใช้ข้อเรื่องการแบบว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อคอลลาเจนเป็นสิ่งหนึ่งที่เชียร์จำเป็นต้องเสริมจริงๆ
อือหืออือหือ น้องเชียร์เนี่ยก็เลยแนะนำเดียค่ะว่าให้ลองทานพี่เดียลอง Chame' Crystal Collagen
ที่เชียร์ชอบเนี่ยเพราะว่าเขามีคอลลาเจนถึง 3 ชนิดไดเปปไทด์มีไตรเปปไทด์2ชนิดนี้เนี่ยเป็นการสกัดจากปลาน้ำจืด ซึ่งผู้ที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยสามารถทานได้อีกหนึ่งชนิดที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่เชียร์ชอบมาก คือคอลลาเจน type 2 ถ้าเป็นภาษาไทยคือคอลลาเจนชนิดที่ 2 ตัวนี้เนี่ยค่ะมันจะเป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกับที่อยู่ในเซลล์กระดูกข้อต่ออ่อน
คอลลาเจนที่ดีนะคะต้องละลายเลยนี่ต้องละลายเลยไม่จับตัวเป็นก้อนมันไม่คาว
มันไม่คาวใช่ไหม
มันก็เหมือนน้ำเปล่าอ่ะ
ชาเม่เนี่ยไม่มีน้ำตาลเลยแล้วก็ให้เราเนี่ยแค่ 20 แคลใน1ซองไม่มีไขมันไม่มีน้ำ
ความปลอดภัยต่างๆ มาตรฐานต่างๆ คุณดูหลังกระป๋องได้เลย
ซองเดียวค่ะ สามารถทานได้เลยคุณขามันครบทุกอย่างมากในเรื่องผิวกระจ่างใสแค่วันละซองเท่านั้นมันก็เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการแล้วเป็นอาหารเสริมที่ work มากสำหรับเดีย